เลือด อืม จำ สวัสดี สวัสดีก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ อืม วันนี้มาปลาเปื่อนๆนะพอ ลูครับผม หลู้หมูนะครับ <laughs> ซื้อมาครับนี่บริยาคนเดียวครับซื้อมา หกสิบบาท จัดมาหนึ่งถุง นี่ครับ เลือด อืม นี่ครับเลือดเลยนะครับ เน้นๆเลย อืม มันจะมีพริกด้วยครับนี่ พริกมันใส่หมดเลยครับ อืม แล้วก็ หอมดอง ใส่หมดเลยครับ <laughs> ผักหวาน เย็นนี่ก็ปลาเปื่อนๆมันดูบรรยากาศนะครับ เย็นๆ อืม เหมาะ เหมาะเลยครับผม นะครับ จัดเลย จัดเลย หีบก่อนเลย นี่ผมจะใส่แยกก่อนนะครับ ถ้าว่าใส่ทั้งหมดมันอืด บลำ นี่ครับ จะกินก็ตักใส่เอา มา เสิร์ฟโบก <laughs> เหมาะเลยครับ อืม เอาแล้วครับ มืดแล้วครับผม อ่า ก่อน เอาเข้าก่อน จำ อืม อาจจะมีเสียงรถ เสียงอย่างก็ขออภัยนะครับผม อยู่หลังบ้านเนาะ หากคลิปนี้เปื้อนๆที่บกกินของดิบจะเข้ามาก็ หรือบ่พอก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอแล้วก็เลื่อนผ่านไปเนาะ อืม ช่วงนี้ผมก็จะบ่กินแอลกอฮอล์ออกสื่อนะครับ โคกไปก่อน บ่กินออกสื่อแต่กินอยู่คนเดียวบ้านเนาะ <laughs> นะครับ มีกรอบๆนี่ ข้าวจำครับ การกินหลู้ต้องกินคำใหญ่ๆนะครับ บ่อันมันบ่ลำเนาะ คลิปนี้แสงอาจจะ บ่ค่อยสว่างก็ต้องขออภัยด้วยเนาะถ่ายตอนเย็นๆนะครับหลังบ้าน ธรรมชาติดีครับ ผักกาดคิว ครับ กะหล่ำปี <laughs> นี่ครับผม ใส่ไป ใส่ไป ยำยำยำน้อยกลนๆน้อยกัน ฮีบ เหมาะ อืม หญ้าครับนี่พอดีๆนะกินผักนะครับหญ้า เก็บมาหญ้าติดมาตัว ถ้าเป็นเบียร์นะสุดยอดแต่บ่แนะนำนะครับ สิ่งมึนเมาเป็นสิ่งบ่ดี แต่ถ้ามักกินไปเถอะ อืม มา นี่ครับผมเพื่อนๆจำ อืม เอามีกรอบใส่ เดี๋ยวจดเลยครับผม หวานจวก อืม แต่รูร้านนี่บ่บะหมี่ หมูมีมันแฮเนาะ มันแฮมันหงานแล้วก็ หมักแก้วมันบะหมี่ครับถ้ามีแล้วเหมาะเลย ใส่ไปหมดเลยครับ โอ้ยสมมาเถอะ ดีน้ำโคกเนาะ จน ว้า อืม โอ๊ตครับมัน หัวหมูแดง ถ้ามีมันมันงาน แล้วก็มันแห ถ้ามีแล้วเหมาะเลยนะครับ เออมาแก้วผมยัง ช่วงท้ายนี่สีอาจจะดูแปลกๆหน่อยครับเพราะว่าผมปรับแสงเนาะ ปรับแสงให้มันแจ้ง อืม เมนูนี่ก็อืมสุดยอดเลยครับอันนี้วันนี้บ่ได้ทำให้ดูเราไปซื้อมานะครับผมเพราะว่าขั้นตอนในการทำมันทำหลายขั้นตอนครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมคลิปแนว กินดิบกินเลือดเนาะกินซ่ากินจุนี่จุยังบ่ได้ยะแต่ครับเดี๋ยว จุแต่แต่บ่ได้ยะแต่แต่จุอย่างก็ <laughs> จุเสากล้วยหยอกไปแล้วครับ <laughs> จุเสากล้วยเนาะกินไป เหมาะดีนะครับผมส่วน ลูนั่นโอ้มันตึงล้ำครับผมกินมาได้นี่มันก็ตึงล้ำมันตึงเหมาะในลูนี่แหละครับอันใดที่เป็นจีนนี่เถอะครับเนาะมันตึงล้ำนะครับผมก็จะได้วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ <laughs> ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆนะผู้ชมเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับผม <laughs> มาโจนก่อนก่อนไป